นี่นี่เสียเสียเสียห้องนี้ห้องนี้
ไหนห้องไหน
ผมเห็นแล้วมากันเด็กเอกกับน้องฝึกงานอะไรอันนะ
อ๋อนั่งกินเหล้ากันเมื่อคืน
ใช่ครับมากับน้องฝึกงาน ไม่ล็อกห้องเสีย
ยังยังไม่ตื่นเลย เที่ยงแล้วมันยังไม่ไปทำงาน
ห้องมันยังไม่ล็อก โอ้น่าเสีย
เฮ้ย เฮ้ย มึงพาน้องฝึกงานมาบ่เมาเหล้าเมื่อวานเนี่ยกินเหล้ากันอยู่เต้นนะมึงพาน้องฝึกงานมาบ่บิม บิมเอ้ยพ่อแม่มาตาม
ครับเนี่ย
ไอ้บิมอีบิม เมื่อคืนเป็นยังไงกันนี่เอา
เมื่อคืนผมก็นั่งกินกับน้องฝึกงานกับพี่อั๋นเอาน้องเขาไม่ได้มาส่งผมแล้วครับ
เอาที่เมื่อคืนที่ว่าได้กันที่ว่ากับน้องเขาเหรอที่ผมได้อ่านต่างหาก
พี่อั๋นพี่
อันนี้คือบ้านใหม่ในอันใช่ไหมครับมีมีห้องน้ำในตัวแล้วเออย้ายย้ายย้ายจากกาฬสินธุ์มาอยู่อุดรเนี่ยมาทำงานกับผมนี่ก็คือห้องใหม่ก็เช่าให้ในอันอยู่อ่าในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะมีทำน้ำอุ่นให้หน้าหนาวนี่ก็อัน
ครับ ครับ
ครับ
ลูกมึงลงในทอจะเทือแล้ว มีลูกอยู่ในทอปะ
อ๋อไอ้ บัวได้เหรอครับ
อยู่ไหน ได้ฝากคนหนู
ไอ้
บอกเรา ถ้ามีปั๊มอยู่ข้างหน้ากับห้องน้ำเราจะเราจะขี้อยู่ไหนดีครับ
น่าจะ ห้องน้ำ
ไม่เป็นปั๊มแล้วนี่ยังมีของเซอร์ไพรส์นะที่เราจะมาทำประมูลประมูลขายนี่นะยังมีสินค้าเยอะอยู่
สิได้
สินค้าเออมีคนประมูลไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
ครับผม
กี่บาท
สามร้อยห้าสิบครับ
นี่ยังเหลือยังยังเหลือสินค้าอีกเยอะนะชอบตัวไหนเลือกเอาเลยนะครับ อ่ามาดูที่นอนของนายอันนะครับว่านิ่มดีไหมใช้งานดีไหม ทะเลทรายซาฮารา อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับ
อยู่กี่คน
นี่ผมอยู่คนเดียวครับ
เอาเราเด็กผู้ทรงผู้สาวหลายๆไปไหนหมดแล้ว
ผมบ่ได้เอามาเดียวครับ
อ๋อไม่ได้มาให้เธอ
งานครับ
ไปเอาแต่หมองอื่น
บอครับวันนั้น มาอยู่ดอนเนี่ยท่านเด็กเคยเอ็กเดียครับ
โอ้
ท่านเด็กเคยเอามาอยู่เลย
เอออยู่กาฬสินธุ์เด้
ครับอยู่กระท่อมผมเคยอยู่
ฮะ
อยู่ตรงหน้ากระท่อมผมเคยอยู่ครับ
โอ้เอาต่อเลย
เอ้ ย
เอาเอาเอา
เออมีทีวีนะเปิดได้เปิดได้เคยอยู่กับทีวี
บ่ค่อยได้เปิดครับมันเปิดได้อยู่
เออมีตู้เย็นตู้เย็นใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
เออตู้เย็นมีอะไรโอ้ยมีมีอะไรนี่กินอะไรกัน
ผมครับ
โอ้โหกินผักกินหญ้าด้วย
คือ ไม่ ผมไม่ไปกินกับ
ฮะ
ลาบปลา
ลาป่า
ครับ
ในครัวอยู่ในครัวเราอยู่ไหนทำตรงไหนครัว
โอ้พวกบ่มีครับเลือกซื้อ
เอาเรากินยังไงล่ะป่ะอ๋อซื้อมากินเอา
แม่นซื้อมาเทใส่กินเอาครับซื้อครับ
อืม มีอะไรอีกเอ้ามีแป้ง
ครับใช่
โอ้
มีอะไรอีก
เนี่ยทาแป้งไหม
ครับแป้งนี่เอ่อนี่ครับเอ่อมียานวดผมครับอ่า รีโมททีวีแอร์มีโทรศัพท์
ยานวดที่ร้านร้านเขาให้มานะบอส
โทร ครับ
ยานวดที่ร้านเขาให้มาเหรอ
บอกกับผมสื่อนะครับ <laughs> สื่อแม่นครับ
เอาแล้วพวกไอ้พวกครีมพวกยาสระผมแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอ่ะ
ก็ผมสื่อครับสื่อก็
อยู่ไหนนี่
ครับอยู่ในกระเป๋านะครับอยู่
อ๋อในกระเป๋า
ครับแม่นครับ
เออเอาอยู่แบบเรียบง่าย
ครับ
อยู่นี่กับอยู่บ้านอยู่ไหนสบายกว่ากัน
อยู่เนี่ยสบายกว่าครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันมันเงียบดี
อ๋อ
<laughs> ไม่มีคนกวนไม่มีเด็กมากวน
อ๋ออย่างนั้นมีคนกวน
<laughs> ใช่ครับ
ครับอยู่นี่ก็มีห้องน้ำแล้วก็ใกล้ที่ทำงานแต่ก่อนที่จะมาถ่ายที่กับผมนะแกต้องขี่จากกาฬสินธุ์
ใช่ครับ
ครับผม
มาหาผมอยู่ที่เต็นท์แล้วก็ถ่ายสองสามวันก็ต้องขี่กลับไปอีกมันไกลขี่ประมาณสามชั่วโมงค่าน้ำมันอีกอ่ามีค่าใช้จ่ายก่อนไปทำงานก็ไปเล่นน้องประจักษ์บ้าง
ครับใช่ ใช่
<laughs> น้องซิมบ้าง
หนองบัวก็ไปครับ
สาธารณะสาธารณะทุกที่ไปหมดในอุดรเห็นปะไปพักผ่อนเสร็จปุ๊บบ่ายสามก็ค่อยไปถ่ายคลิป
ครับ
ห้าโมงเย็นก็กลับกลับแล้วก็ไปหาเลาะกินนั่นกินนี่เป็นปะ
ครับ ครับได้
ชีวิตก็มีความสุขดีเดี๋ยวถ้าเกิดอยู่กันนานๆอาจจะอัปเกรดให้เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นิสัยขนาดไหนเดี๋ยวค่อยเอาการในการอัปเกรดอัปเกรดรถด้วยนะโอเคไหมดีไหม
ครับ ครับผม ครับ
มึงเปลี่ยนมากี่คันแล้ว
อ๋อสองสองคัน
เดี๋ยวเปลี่ยนรถอัปเกรดห้องให้อีกเพิ่งมาอยู่กับผมได้ประมาณกี่เดือน
สองที่กว่านะ
อ่าครับ
เปลี่ยนรถมาสองคันแล้ว แต่อยากเปลี่ยนอีกอยู่นะแต่ว่าติดจองก่อนเฉยๆคันที่สามเกือบแล้ว
จองไหลเลยไม่งั้นว่า
ครับผมครับผม เออ
เอาโอเคครับนี่ก็คือห้องพักใหม่ของนายอันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณ